สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาพบกับ EP พิเศษยามเย็นวันนี้นะครับ วันนี้ผมมีรุ่นเจริญพรขอบบ้องอ้อยนะครับของนะฮะหลวงปู่บุญมามาแบ่งปันนะฮะและมาอัปเดตชนะโจรหลวงปู่บุญมาอีกรอบหนึ่งครับมีไม้ชุดหนึ่งนะครับนะฮะถ้าสนใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยเหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้ก็ราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะ ถือว่าใครไวใครได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1ไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง รายการที่1ขอนำเสนอครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณเลขโค้ดเบอร์50รายการนี้นะฮะเป็นห่วงตัดนะฮะขอบป้องอ้อยนะครับสามารถห่วงเชื่อมห่วงได้นะพี่รายการนี้หน้ากาก2กษัตริย์นะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่นะครับองค์นี้220 บาทครับนี่ฮะองค์นี้220 บาทนะครับรายการที่1ต่อมารายการที่2ครับนี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเลขค้นเบอร์30ลงยาพญาไก่นะครับลงยาน้ำเงินลงยาจีวรครับรายการนี้ขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่200 บาทรวมส่งนะครับ200 บาทรวมส่งนะครับรายการนี้นะครับ ต่อมาฮะรายการที่3รายการที่3ครับรายการนี้เป็นเนื้อแบล็คโรเดียมเลขโค้ดเบอร์85นี่ฮะลงยาธงชาตินี่ฮะลงยาธงชาติสวยๆแบบนี้ครับรายการนี้ก็โทษครับ200 บาทนะครับโทษครับ200 บาทครับพี่สวยๆเลยครับรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับพี่ชายรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมขอบทองเลขค้นเบอร์28นะฮะเพ้นไก่สวยๆเลยลงยาธงชาตินะครับโอ้โห รายการนี้ก็สวยอีกหนึ่งรายการครับรายการนี้น้องขอแบ่งปันที่200 บาทนะครับแบ่งปันที่200 บาทครับรายการที่4ครับ นี่ฮะต่อมารายการที่5ครับนี่ฮะรายการที่5กับรายการที่6นะครับรายการที่5กับรายการที่6นี่ครับนี่ เอารายการที่5ก่อนรายการที่5นะครับลงยาฟ้าเลขโค้ดเบอร์73รายการนี้นะครับลงยาฟ้าเลขโค้ดเบอร์73นี่รายการที่5ต่อมาเป็นรายการที่6นะฮะนี่ลงยาหน้าหลังเลขโค้ดเบอร์28นี่ฮะ สีฟ้าเหมือนกันเลยนะอยู่ที่เราชอบนะอยู่ที่เราชอบเลยครับรายการนี้นะครับผมจับคู่ให้นะครับผมขอที่380 บาท นะครับผมให้ยกคู่เลยนะฮะนี่พิเศษให้เลยนะแซกพิเศษให้นะฮะผมให้380 บาทนะครับใครถูกใจตรงไหนปิดเลยนะครับ380 บาทได้2องค์พี่โคตรท่วมนะครับ <coughs> ต่อมาเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7รายการนี้เป็นไทเทเนียมนะครับหน้ากาก2กษัตริย์เงินทองนะฮะนี่เลขโค้ดเบอร์74ครับนะต่อโค้ดไทเทเนียมนี่ฮะสวยๆกันเลยนะครับนี่ นะรายการนี้แบ่งไปที่180 บาทครับ180 บาทครับพี่รายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับนะลงยาม่วงมหาอำนาจนี่ลงยาม่วงมหาอำนาจเลขค้นเบอร์29เนื้อทองทิพย์นะฮะเลขค้นเบอร์29เนื้อทองทิพย์พี่รายการนี้180 บาทรายการไหน180 บาทนะครับพี่สามารถจับคู่ได้300ผมจะส่งให้ฟรีเลยนะครับพอ300ผมจะส่งให้ฟรีเลยครับเอ้ยไม่ใช่320ผมจะส่งให้ฟรีเลยนะขอ20 บาทนะครับ นะต่อมาฮะรายการที่9รายการที่9รายการนี้ผมขอที่200นะครับรายการนี้เป็นรายการชุบเงินนะฮะชุบกระไหลเงินเลขค้นเบอร์16นี่รายการนี้200พอนี่ครับไม่ตัดปีกด้วยขอบป้องอ้อยสวยๆอย่างนี้ลงยาดำลาหูนะครับ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อ2กษัตริย์ครับหรือเรียกว่า 2K เงินทองเลขค้นเบอร์19นะครับไก่พญาเงินด้านหลังนะครับด้านหน้าเป็นองค์หลวงพ่อสีทองขอบป้องอ้อยสีทองลงยาน้ำเงินพี่นะนี่ฮะสวยๆรายการนี้เอาไป200 บาทนะครับรายการที่10นะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาเป็นรุ่นชนะจนครับรายการนี้นะครับนี่สวยๆแบบนี้ครับ250 บาทครับสำหรับเพ้นเสมือนจริงเลขโค้ดเบอร์40นี่ฮะ250 บาทครับ <coughs> ต่อมาครับเป็นรายการแบ็คโรเดียมลายทองครับ นี่ฮะ แบ็คโรเดียมลายทองครับ220 บาทนะครับ220 บาทครับแบ็คโรเดียมลายทองนะครับสีแดงต่อมาแบ็คโรเดียมลายทองนะครับ ลงยาฟ้านะครับนะลงนี้องค์ละ250 บาทนะฮะองค์ละ250 บาทวันนี้จับคู่เหลือเพียงแค่400นะครับเหลือเพียงแค่400 บาทครับ นะฮะรายการที่12กับ13ครับ ต่อมาครับรายการที่14ครับรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่180 บาทครับรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่180 บาทครับรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15ครับเนื้อไทเทเนียม นี่ฮะเลขค้นเบอร์15เนื้อชุบไทเทเนียมพี่รายการนี้180 บาทครับ นี่ฮะสวยๆเลยนี่ครับพี่ชายสวยๆอย่างนี้เลยนี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่16ครับ <coughs> มาฮะ16กับ17มาเปิดคู่กันเลยครับ ชุดนี้นะครับนะองค์ละ200 บาทผมให้ชุดนี้ผมขอ350 บาทครับ ชุดนี้ผมขอ350 บาทยกคู่กันไปเลยครับรายการที่16กับ17ครับ ต่อมาฮะรายการที่18ครับรายการนี้เป็นรุ่นคงกระพันนะครับเป็นลงยาธงชาติเหรียญองค์นี้ฮะรายการที่เลขค้นเบอร์49ครับ180บาทนะครับนี่ฮะ49 180บาทครับนะฮะรายการที่18ครับ ต่อมารายการที่19ครับรายการนี้เลขค้นเบอร์57ครับรายการนี้ก็180บาทครับรายการนี้ก็180บาทครับพี่นะยกคู่นะครับ300นะครับ350บาทนะครับยกคู่350บาทนะครับรายการที่18กับ19ครับต่อมารายการที่20ครับ รายการที่20ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลนะฮะทองพี่นะฮะลงยาม่วงลงยาจีวรห่มคลุมนะรุ่นเจ้าสัวพระล้านนะครับรายการที่20นะครับรุ่นเจ้าสัวพระล้านพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องอยู่ที่200บาทนะครับกระไหลทองแบ่งปันพี่น้องที่200บาทครับ ต่อมารายการ21ครับรายการ21นะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาแดงพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องอยู่ที่180บาทจัดส่งฟรีครับ180บาทจัดส่งฟรีครับ ต่อมาฮะรายการที่22ครับในรายการนี้ก็180บาทพี่นะเป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่เลข2นี่ฮะ180บาทครับรายการ22นะครับ ต่อมาการ23ครับเนื้อทองแดงเลขค้นเบอร์41ครับเนี่ย180บาทนะครับยกคู่300นะฮะยกคู่ผมให้300นะครับ3องค์นี้นะฮะต่อมาครับรายการที่24ครับรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินเตชะธรรมโมนะครับเป็นรุ่นเจริญพรรุ่นแรกเป็นหน้ากากเพ้นนี่ครับเหลืออยู่องค์เดียวพี่เลขคนเบอร์45นะครับเนื้อทองแดงผิดไฟรายการนี้เอาไปพี่250บาทนะฮะเจริญพรรุ่นแรกหลวงพ่อเงินเตชะธรรมโมครับ250บาทครับเหลือองค์เดียวครับรายการที่24นะครับ เนี่ยวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับ24รายการหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรได้เลยสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ